นะครับ ลดน้อยลงทันที จะใช้จ่ายงบประมาณอะไรให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมหน่อย นะครับ ให้มันมาจากความต้องการระดับฐานราก ไม่ใช่น้ำท่วมปุ๊บเอาถั่วลิสงไปให้อย่างนี้มันของความต้องการไหม อย่างนี้เป็นต้น มันต้องตรงกับความต้องการต้องมีการประชาคมความต้องการของเขาเขาต้องการอะไรอันดับแรกประชาคมเสร็จ บรรจุไว้ในแผน ผมเนี่ยเพราะว่าผมเรียนรู้ทางด้านนี้มาผมไปจอบมึงในแผนด้วยนะบางที แผนไม่มี วิธีป้องปรามปวชง่ายๆครับไปตรวจดูในแผนเลยตรวจดูก่อนเลย แผนเนี่ยอ้าวถ่ายมาเลยฉบับหนึ่ง ถ่ายมาตรวจดูเดี๋ยวจะมีการยัดไส้อยู่ในเนี้ย ยัดไส้เข้าไปในโครงการเพราะผู้ใหญ่ลีสั่งมา ว่าต้องปรับแผนให้ได้ บางคนก็กล้าทำบางคนก็ไม่กล้า เพราะใช้หลักคำว่าเร็วก็หาว่าล้ำหน้าช้าก็หาว่าอึดอัด นี่เป็นข้อกังวลจริงๆนะบ้านเมืองของเรา ฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ย ในพื้นที่จังหวัดสกลนครเต็มพื้นที่18อำเภอ125ตำบล เมื่อกี้ท่านจะให้ข้อมูลผิดแต่ว่าผมไม่ผิดนะ 1,520 หมู่บ้านหรือ121หมู่บ้านที่กำลังจะเพิ่มขึ้นตอนนี้ มี strong ครอบคลุมทุกพื้นที่ที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ครอบคลุมแต่ของเครือข่ายสภาวัฒนธรรมมีทุกตำบลแล้วเป็น strong แล้วตอนนี้ ฉะนั้นท่านอย่าคิดว่าจะรอด ทุกอย่างเงินภาษีราษฎรในพื้นที่จังหวัดสกลนครเรามั่นใจว่าชมรมเราเข้มแข็งพร้อมที่จะร่วมมือกับสำนักงานปปช.จังหวัดสกลนคร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ได้หมายความว่าไปจับผิดท่านแต่กระตุ้นให้เห็นว่า ควรใช้หลักธรรมาภิบาลในการทำงาน นะครับ และอีกบางอย่างที่น่าเห็นใจข้าราชการมากที่สุดก็คือกฎหมายระเบียบนั่นแหละ บางทีกฎหมายระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยมันขัดกับวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นจนทำอะไรไม่ได้เลยนะประเพณีวัฒนธรรมเกือบจะสูญหายก็มีอย่างนี้ก็ฝากด้วยครับ และถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าผมเป็นหน่วยเหนือทั้งบนนะถ้าผมแก้กฎหมายได้นะไม่ได้หาเสียง ถ้าผมแก้กฎหมายได้ผมจะบูรณาการกันทุกภาคส่วน ไม่ใช่กระทรวงวัฒนธรรมว่าอีกแบบหนึ่งกระทรวงมหาดไทยว่าไปอีกแบบหนึ่ง และสตงก็สั่งการมาอีกแบบหนึ่ง ว่าการขึ้นทะเบียนประเพณีวัฒนธรรมต้องให้จังหวัดฟันธงต้องจังหวัดต้องที่ประชุมคณะกรรมการจังหวัดต้องบอกว่าให้เป็นไปตามพรบวัฒนธรรมแห่งชาติ253แค่นี้ก็จบแล้ว นะครับ ฉะนั้น ท่านจะได้ยินข่าวทั้งหน้าหนังสือพิมพ์ทางทีวีทางช่องทางต่างๆเนี่ย เห็นว่าอ้าว รัฐมนตรีจ่อที่จะติดคุกจ่อปปชชี้มูลเพราะอะไรเพราะเกิดจากการแจ้งเบาะแสของภาคประชาชนนี่เองนะครับฉะนั้นปปชเป็นองค์กรอิสระไม่ขึ้นต่อหน่วยงานราชการไหนนะครับ งบลงมาตกในพื้นที่จังหวัดสกลนครมาจากกระทรวงทบวงกรมไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถเจาะเบิ่งได้ และก็แจ้งเบาะแสไปที่ปปช ถ้าแจ้งไปแล้วปปชไม่ทำถือว่าละเว้นอีก อย่างนี้เป็นต้นอย่าว่านะอันนี้พูดตามหลักมันนะหัวหน้าเบียร์ พูดตามหลักความจริงต้องพูดกันอย่างนี้แหละตรงๆเลยถ้างั้นบ้านเมืองเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ตรงไปตรงมา ผมจึงเรียนด้วยความเคารพว่าที่พูดทั้งหมดนี่คือบทบาทหน้าที่ภาคประชาชนไม่เฉพาะชมรม strong คำว่าประชาชนหมายถึงทุกภาคส่วนนั่นแหละข้าราชการก็เป็นประชาชนเหมือนกันถ้าพี่น้องประชาชนพวกเราทุกภาคส่วนมาร่วมด้วยช่วยกันปัญหาต่างๆก็จะหมดไปทันที นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้คงอยากจะให้บ้านเมืองดีขึ้นอยากให้สกลนครดีขึ้นก็มาร่วมด้วยช่วยกันกับชมรม strong บางทีท่านจะอึดอัดใจเร็วก็หาว่าล้ำหน้าช้าก็หาว่าอึดอัดโง่ก็ถูกตวาดใช่ไหม ท่านแจ้งเบาะแสมาเลยครับที่ ชมรม strong ก็ได้ เดี๋ยวจะแจ้งต่อให้ปปช บางครั้งเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่น ดีมาก